ดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
เบิ่งปลาถืกถืก
โอ้ หมานอยู่
งามงามพี่น้องพุ้นน่ะ มาบึดเดียวดิเนี่ยค่ะ บ่ได้ตึกโดน บาทละจอก บาทละจอกน้อยอยู่ค่ะ
สิกระม่วนแล้วครับ
แม่น น้ำไหลไหมมือแรก
อันนี้ขาวมาละ
พี่น้องเบิ่ง
ขาวมาละ พี่น้องเบิ่ง ขาวมาละ เอ้ย โอ้
บาทนี้ยังบ่ถืกหลายเด้อเนี่ย
โอ้ ถืกดีเถอะ
พุ้นน่ะ
จะเศร้าน่ะจะถืกดี
แม่น ก็บ่รู้ว่าน้ำไหลนี่แหล้ว ถืกข่อยมาแล้ว มันต้องมารู้วังใดนิดนึง คันเธอบ่มา เธอบอกในหูดำมาจอบเบิ่งน้ำบัดนี้แล้วว่าไหลอยู่ บัดนี้ที่แท้เพิ่นว่าไหลแต่มื้อวานนี่แล้ว ปลาน่ะ สองท่อเนี่ย เอาเลยลืมนึกเนาะ เอาไปถามซะ ท่อพุ่น
ถ้าแดดน้ำหอมถืกด้วยดินี่
น้อยกระดอกกระเดือกให้มัน น้อยกระดอกกระเดือก
โอ้ บ่ฮอดเหรอ
บ่ฮอดบ่
บ่ฮอดเหลือหน่อยนึง
เสียดายเนาะนี่พี่น้อง ตอนนี้ก็งามแล้วปลา ปลาเข็งน้อย ปลาขาวน้อยนะ ขาวไปหมกพี่น้อง โอ้ย ยังบ่มีเสียงสะดุ้งรู้ที่ไหนที่ดี แต่ว่ามีหมดอัน มันไม่จงมาเมื่อวานนี่เพิ่นว่าน่ะ
เจ้าก็เอาขึ้นอีก เอาลงอีก
สมบัติเอาสูงดิ มันไปเตื้อยบางนึงอีกเด้ บ่สูงน้ำมันตื้น
งามนี่ บาทละ
ตัวใหญ่เติบอยู่ดิเนาะหมวยเนาะ มาพี่น้อง ปลาสะดุ้งกระถือถือ
เบ็ดกระถืก
เบ็ดกระถืกอยู่ดิ สุดๆ ไม่ต้องหลาย กา
เอาแม่กินไหม
เอาแม่
เอาแม่
นั่น นั่นน่ะ
โอ้ เห็นว่าเบ็ดมาเนี่ย
มวยเอาถังเถอะ น่าจะกินตานี่เดี๋ยวเนี่ย ถือก็เลยตีตีอยู่น่ะ ถุงน่ะ
มาบ่ฮอด
เนาะ ยกเดี๋ยวอีกละ
ยกเลี้ยว เอาลงไหม เอาลงไหม
ก็จะเอาใบนี้ออกก็บ่หนี เฮ้ย ใบนี้ใบมันบ่
เดี๋ยว
ห่วยดวงมันเนาะ ก็เสียดายเด้ ถืกอยู่จ้า มีคนถืกบ่อยู่บุญน่ะ
เดี๋ยวหาก่อน ดักก่อน ดักก่อน ดุ้งเลย บ่ได้สะดุ้งเลย
ขาวแล้ว ขาวแล้ว
เด้ เอาแม่ กินไว้ เอาแม่ นั่นดิ นี่ กินดี เอากิน
ให้ยืมเบ็ด เก็บค่าเช่าอยู่
เอาไปกินไว้ เบ็ดกินไว้ไปซิดแม่
เออ ซิดซอยกัน เด้
ยก ยก นั่น ขาวมาแล้ว ขาวมาแล้ว
มันนี่ล่ะ เปียกออกเลยเด้
มาแล้ว เป็นพก เป็นพกพุ้นเนาะ
เดี๋ยวก็มาดอก เก็บขี้เกียจ
ต่ออีกแล้ว ต่ออีกแล้ว
ไล่สาวหมวยจังว่าหลอก บอกสาวหมวยขึ้นมาถึงตัวเก่าอยู่ แล้วไปจุ่มน้ำ น้ำขุ่น
การปลาเค็มก่อนน่ะ เราจะดึงยกพี่บ่
ห้วยป่าพกไปใส่นอบัดนี้นอ ป่าพกนอ
เร็วท้อมาแล้วปลาสูปลาเร็วท้อมาแล้ว นี่พก
ปลาที่เขาไปตึกกันล่ะแต่ว่าอยู่นี่ปลาขาวหมุนปลาขาวไทยหมดนี่น่ะ
โอ้เบียดปลาสูตรนะคือเป็น
มันเบบี
ปลาสูตรแท้ปลาสูตรปะ
เขาสิซื้ออยู่แล้วเด้
ถือ
ปลาหน่อยไปเฮ็ดปลาแดกปลาจ้อม
ประเดี๋ยวปลาจ้ำประเดี๋ยวปลายังก็แบบมั้ง
ปลาแดกนงเนาะ
ประเดี๋ยวปลาบ่ม
ปลาบั่ม เฮ็ดปลาบั่ม
เฮ็ดปลาบ่มสันหวย
หมายความว่า
เคยกินบ้าง
คือค่อยเนี่ย
ดึงงุดขึ้นนี่สิก่อนจะเพิ่งเบี้ยงมาหาฉันนี่ล่ะ
เป็นจะได้กินแรงกินง่ายบ่
โอ้ยหลายเลยดิเกมมวยอ่ะ
ที่ต้นน้ำมึงมาสิเบ็ดอยู่พี่เอาเบ็ดมาอย่างเดียว เอากูไม่ได้เอามา
เออกะคิด เดี๋ยวป่ามันเสียฟังบ่
เนี่ยผมมาฟังพี่
อุ้ยออกซ้ำโอ
มาถึง้ มายังมาฮอด
ออก เสียฟังอยู่ที่ป่า ต้องไปเลิก
เอาแม่เกมมวยดึงดึงดึงเออโอ้ตัวปลา โอ้ พูดนะ
รักละ ไผป่ากับแบบนั้นน่ะ ตัวคอย
ยินไฟจอดมันไหมล่ะ
ใช้ขวดน้ำซื้อ
ป่าน้อยขึ้นมังเวนพุ่นน่ะ
ดิ
ได้อยู่ น้ำเลย
หกอยู่ หกอยู่หกอยู่
หกตัวตักนี่แม่นั่นนี่ก็
รอด
เส้นเคืองกูเด้เส้นสามสิพอดี
เนี่ยออกเบิดเลย
อย่ามันเถอะน้อยไรแต่ว่าเส้นสามพอดีหมกเด้ น่า
โอ้มัน
ตัวนึงหันแม่นติดแล้วมาเข้าสะดุ้งคอย
ทอดแซ่บเลยทำนี่น่ะไม่ต้องปิ้งทอด
เออทอดคือปี
ทอดกรอบ
ทอดกรอบๆแซ่บ
ทอดปีกกรอบๆคือปี
ทอดมันจะกินได้
ได้กินได้เบิด
เออสาว
นี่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 
โอ้ปลาซิวน่ะเนาะ
รอดเนาะ
ปลาซิวรอดหมด เอ้ยปลาขาวหมุนตะเพียนที่หวยมาเบิ้งแม่ เบิ้งสิเอาให้เบิ้ง
มันเป็นขาวม้วนอันนั้น
ขาวหมุนกับมีอยู่แต่ว่าปลาขาวตะเพียนมาหลายหลาย
ปล่อยแม่สาว
จังว่าคันมันเหลือน่ะนี่
เออเอาไปปล่อย
ต้องเป็นปลาขาวตะเพียน
เอาแม่ยังไงดึงดึง
ไม่เป็นปลาขาวหมุนดิ ลูกปลาตะเพียน
โอ้เต้นออกโอ้
ปลาขาวจ้ะ
ปก
โยกใส่กันหนีละตี
แม่กูรู้แต่มันคือประเด็น
พูดอ่ะพูดอ่ะ
เอาพอเราถ่ายรูปแล้วส่งให้มึงตะมือแรกแล้วมึงก็เบิ่งหยัง
มานครับมาน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
งาม พุ่นพุ่น พุ่น
เดี๋ยวพกอยู่
ที่ได้ประเดกหน่อยถังหนึ่ง ถ้าจะไปเฮ็ดปลาอีหยังก็
เฮ็ดพิเศษใส่ถังไว้เนาะสาว
เอาแม่ยกยืมดึง
ว้ายตัวใหญ่
โอ้ย
โอ้ยอีหยัง
อิหยัง
อีหยัง
ตั้งหน้าแล้วอย่างชื่อมันไป
นั่นมันก็จึกแท้มอดให้กินขาสะดุ้งคอยอยู่
เออ
โอ้ยน้ำอีกแล้ว หัวเจอหัวน้ำแบบ มันกำลังจะเนื้อ มันหยุดงานหยุดเฮิร์ตยุ่งเสร็จแล้วนะ โอ้ ปลาข้าวปลอมบอก
ปากกาน้อยปลาขับของปลาขาวปลาเข็ง
คือว่า
เฮ้ยลูกปลาตะเพียนร้อยหลายเยอะตายเด้อ
เนาะ
ยังยาจะซื้อไปปล่อยอยู่
เอาไปปล่อยสาว
เอาน้ำใส่อีกบ่วะ
ใส่หลายมันตาย
บ่เนาะ
นี่สอน
ตัวได้ตายก็ค่อยนี่ต้องปลาตะเพียนลูกปลาตะเพียนหมดเนี่ย ปลาตะเพียนมันแพ้เด้สมมุตินี่เบิ่งคนได้ใส่มองได้แต่ปลาตะเพียน
ใส่น่ะเนาะ
อืม
เริ่มออกมาอยู่ตัวเลยไง
มวย คือบอดก็
วันแล้ววันแล้ววันแล้วอีหลีปากกาพี่
อีหยังออกอีหยังออก
ตัวคอยสั่น
โตคอยอีกแล้ว
จะหมายเลยบอก
โอ้ไปยุบๆไปเนี่ยเขาสะดุ้งพอดี
สาวจะออกเขาไปสาว
เอาทุกปลาได้ค่อย
โอ้โหโอ้มาแล้วมาแล้ว
จะมาคนต้นไหนเขาไม่ได้เก็บไม่อยู่ก่อนเก็บไม่ทับอายุต้มโลละ5 บาท
กูก็ไปเอา5 บาทนี่ล่ะ
ละขาวละขาวละ
มันบ่เต้นดอกมันน้อยแต่ว่าย่านแต่มันออกหูขาด
นี่ อืม
กระโจกอยู่ อันบาดขาวหนังม้นกับเหลืองหำๆอันนี้ก็เกียงแดงๆแล้วจ้ะ มันรอดสีแดง
รอด
ครับของ
คุณหัวสวบจุ๊บจุ๊บอยู่
ปลาขาวคุยล้ำเพื่อนหลายน่ะ คุยล้ำหน่อย หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าตัวใหญ่ก็ให้ ห้า หก
เราก็เอาเนี่ยแล้วเราก็เอาตัวนี้
เจ็ด
ตั้งแต่เอาตัว
แปดโอ้ยไม่สิพ่อพอกินหมดเถอะฉันเอาหมดเก้า 10
สัญญาพวกเธอบ่อิ่ม
ฉันจะไปทำปลาร้า ฉันได้หมดแหละ11 12โอ้ปลาเบ็ดเขาได้หลายอยู่ตัวเนี่ย
อู้เนี่ยตัวนั้นน่ะ
มาแล้วตัวนั้น ไปให้หมดแล้วน่ะ13อ้าวหมด หมดพักแล้ว13ตัว
นี่เห็นตัวนึงอยู่
ตัวนึงเอ๊ะมันเบิดมันเบิดอยู่
อ่ะไปแล้วจะได้ทอก้อยนี่เอาสิ
ได้อยู่ไปแล้ววันนี้
โอ้ยอยู่ดีๆก็ได้
โอ้ หักสอง
แล้วว่าเป็นจังซี่
เรียบร้อย
บอมันมีขา
สำรองต่อได้
มีหาขาค่ะ
<laughs> ต่อทำ
เอาที่หมองที่บ้านใต้หน้าผล
ดึงเลย อยู่แล้วตัวใหญ่อยู่เออนี่
โอ้งามไป
นี่ ตัวงามอยู่ยังวะ
ได้13ตัววันนี้ป่าเบ็ดนะ โอ้บ่ำเถอะแกะซะ เสียดายเบ็ดเอา
บอกเขาขายอย่างนี้ว่าจะขายไรละ5 ล้าน
จากหน่อย
ขายแท้แล้วจะไม่ถนนเขาเปิดเป็นทางการ เพราะว่าเขาจะมาสั่ง
แต่ราคาปลาเหมือนก็ดีขึ้นรถนะ แป๊บเดียวนึง
อ่า
ช่วงเขาไปโอนเดือนนี้ แต่ว่ามาขอซื้อร้าน
พอละ
หอดบ้างคือออก มาจวดแท้ ไอ้ออกบ้า
ออก ฝนก็มาพอดีครับ
จวดเลยพวกนึงนี่หนังดู
ฝนก็มาแล้ว
ผู้ใดขายละไรละล้านไรละ700,000 10 ล้านมันก็บ่ขาย มีก็สองไร
คนมีน่ะ คนไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้ว
โอ้
อยู่ทุกบาทอยู่
เขาได้ทหารเขา สิบอก
โยกโยกโยก
เขาเฮ็ดเป็นโฉนดนี่ซื้อขายได้เด้โอนได้เลยเด้
ถึงทุกบาท
ยังได้อยู่ก็สิบ่อยากเหมือนนี่พี่น้อง น้ำกระดอกกระเดือ ลูกปลาตะเพียนจะตายเด้อหลายหลาย เฮงว่าสิซื้อมาปล่อยสาอยู่ ปลาตะเพียนขาดตลาดเดี๋ยวนี้น่ะ เนี่ยอันธุรกิจสมปลาตะเพียนกำลังมาเนาะ
อืม
ไหวบ่เก่งทอดตัวใหญ่ตีก็สิบ่เร็วปานนั้นน่ะ
พูดเหรอว่าเราข้างไปพูดแล้ว
ที่จริงปลามันกับเพี้ยนล่ะส่วนหลายน่ะ
ไล่มันบุกอยู่เนาะ
ปลาดุกรัสเซีย ยุขาซอยข่อยแน่มันออกมาน่ะ โอ้ปลาซิวหางแดง
บ่ออก
บ่แม่น
อืม
คันบ่รอดนี่แห้งได้หลายเพราะว่ามันตัวน้อยพูดน่ะ
รอด
กำลังหมกอ่อนอวยสวยดิ ลูกปลาตะเพียนหมดพี่น้อง แม่นเนี่ย เก็บไปไผเงินดอก ขาวม้วนมันก็เหลืองน้ำหอมกีบแดงเงินรถ คนละอันอยู่
พยายามมองแต่มองก็บ่ถึง
โอ้ปลาซิวหางแดงเริ่มมาเนาะยังมีสะดุ้งเส้นหนึ่งนี่ อุ้ย
เอาสะดุ้งน้อยเพื่อนี่เอาบ่ไหวเพื่อ
ดุ้งเส้นหนึ่ง สาวน้อง
พาผัวมาหาเสิร์ฟ
บ้า ก็ดีแท้ มาเอาเงินมา
โคตรแล้วหนักจักมันจะใส่
อืม
คันมันจะถือบาทเดี๋ยวมันขาวจั่วมาโลด
ถือว่าขาววะ
ปลาดุกตัวมันนั่นลงยังเมื่อคืนน่ะ
แม่นแล้ว
ปลาดุกปลารสขาวพออันนี่เนาะขาวแม่2-3กระสอบ
นี่มาละมาละ นั่น
โอ้ รอดเบิดอีก
รอดอยู่นี่เส้นครึ่ง ต้องเอาเส้นสาม
โอ้ย
สั้นเฮียงไหน
ท่านหญิงมาหน่อยเขายังอะไรอย่าง
<laughs>
เราไปเนี่ยไปปล่อยสาเราดิเราไม่ได้ว่าจะไปกินนี่
เอาไปหมกอยู่ที่เอาลูกปลาตะเพียนมาสิรอดให้ปะบุ
นี่นั่น
เป็นแต่ว่างตรงนี้เนี่ย
คนมาเห็ดตรงเลยใส่
มีคนเฮ็ดบ่
บ่ คันเพิ่นบ่ได้จับมันบ่เฮ็ดตรงน่ะ
ไม่แล้ว
บ่ได้เฮ็ด
นั่นมาละนั่น
นั่นน้องมันรอดหมดน้อง
มันทาง
ขาวหมุน งามนี่เนี่ยไปเฮ็ดปลาแดกอ่อนๆไว้กิน
สมปลาหน่อยนะ
น้อง ใหญ่โพดบ่นี่แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งบ่ได้ใหญ่ดิเนี่ย
โอ้โอ้ยใหญ่แล้วก็ต้องพอดีตัวนี้
แม่น ผู้เพิ่นเฮ็ดเก่ง
สมปลาหน่อย
ผู้เฮ็ดบ่สกกับอดผู้เฮ็ดบ่เก่งก็สิ เป็นตาขี้เดียดอหย่างเต้นอยู่ดิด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 ตัวเขายกขึ้นออกหูขาดหมด มีคนรักซื้อปลาเข็งน้อยบ่
มันสิใช้เวียดติ
เออซื้อไปใส่เบ็ดตัวละบาท ไปได้100อยู่ดินี่
ถึงน้ำใบยุคาบ่
แม่นได้อยู่น้ำได้อยู่ครับ
ท่วมเบิดนี่ว่าสิบ่ท่วมปีนี้ก็ท่วมอีหลีเนาะ
ท่วมคือเก่า ผู้เพิ่นบ่เฮ็ดนาจากเพิ่นจะเฮ็ดหยังล่ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดนาคือเก่าหั่นล่ะแต่เทื่อบางปีมันบ่ท่วม ตอนนี้ว่านปุ๋ยอะไรแห้งเจ๊งนี่ปะเนี่ย ให้นี่ท่วมแล้วไปเนี่ยน้องลืม
ท่วมเบิดแล้วนิน
รวมหมดแล้ว
บ่
ไม่
ว่าไปแพ้บ่
มีคนมารับ
นี่ในดอกเราจับแม่ค้าได้
ขาวปามติดบ่
ยังถืออยู่เด้พี่น้อง ทอนั่นก็ถือยังตายที่แม่แกะลอยหมาผู้เดียวต้นเนาะ
เออเราดัก
แล้วหัวตะหมา
เรามาตอนเช้ากับยามมื้อแลง
เออสิแม่น บางหาโมงเราก็ยังบ่มาอยู่น่ะ
แล้วรู้ว่าป่าลงยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
เขาไปหาโมงหรือจากโมงบอกมึงหันเอาไปซ่องน่ะ ผลสิว่าสาวเสริมคือหมานแต่หมานอีหลีเด้ ไป10 โมง11 โมงก็ได้คือเก่า
โอ้ย ไอ้ไผ่เหวนี่นะ
อืมตีนออก
โอ้โหบัดนี้
โอ้
โอ้ได้หลายงานเนี่ยเจ้า
น้องมึงดูบัดเนี่ย น้องหยังบัดเนี่ยมึงดู
ขาวเนี่ยบ่ขาวป่ะเนี่ย
นี่นะน้องเบิร์น
ปลาขาวล้วนๆ
นะน้องเบิร์นนั่นตู้ไผ่ได้สอง
โอ้ปลาขาวหมุนล้วนๆมาเบิ่งปุ่นพี่น้อง โอ้โห
ขาดเลย
บ่เมื่อบ้านดอก เมื่อรถเธอฉันอยู่ผู้เดียวดอก แต่สอนดีเต็มไม้เต็มมือดีดี
นั่น
มันไม่กำลังถือป่ะน้อง
กำลังถือแล้ว
มันจะปลาขาวหมุนงามกระดอกกระเดือพี่น้องมา มา อากาศสนิทตอนนั้นน้ำมันถึกน่ะโอ้ยลืม
เมียน
ตายสิบ่มีอีพีตามแบบเนี้ย
เนี่ย
ส่วนหาเทือกับว่าหมดเพราะว่าส่วนบ่ถือ
ว่าแต่ของได้หลายสิ
เอาเฮ็ดให้มันคือได้หลายติพี่น้อง ยามนี่ปลาขาวหมุนเนี่ย
เซ็ตปะนะ ตัวนี้ไรปะดอก
ตองไงเนาะ
รอดวัด
รอดหมดปลาซิว นี่ล่ะว่าสิร้องเฮ็ดด่างคือเพิ่นอยู่ดิเอาอันยังก็
ได้เขียว
เอาด่างเขียวมาจอมใส่ไปมาเห็นว่าอยู่ในคลิปน่ะ
โอ้ เนาะเมื่อไว้ดอกพักไม่
บ่เพิ่นใส่เหมือดอก
มึงเมื่อดอกตี
เห็นจอบทุกมือแต่บ่รู้ว่าน้ำไหลที่เนี่ยน้องแต่มาจอบทุกมือน่ะ
เอาค่ะบ่
หันแต่ว่าจอบบ่ฮอดท่อนี่ จอบเท่าท่อ
พอถึง
เพิ่นว่าไหล 2-3 มือล่ะ
โอ้ขนาดไปขนาดอะไร
โอ้บะขาว
เพียนจังไง ปลาตะเพียนหน่อยหลายมันแพเนี่ยปลาตะเพียนเป็นราคาซุมื้อนี่ ขาดตลาด
น้ำไม่บ่ได้ดิปลา ดอกลูก
บ่มันแคนอันนี้ แคนคุตายแล้วปลาคอยว่าสิไปปล่อยสั้น เพิ่นแบบว่าบอกให้ใส่น้ำซับนี่พูดน่ะ บ่เป็นหยังพี่น้องบ่ต้องไปปล่อยดอกเฮ็ดประเดกไหนัวๆไว้จะกินจะ คำละโตคำละโตเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซับนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ